สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิงงัว งามเด้อบัดนี้ครับ แม่ลูกหนึ่งโคม แม่ท้องหนึ่งโตแม่สาวราคาหลักพันอีกหนึ่งโตครับ แดงที่สุดในอำเภอปทุมราชครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ มาเบิงงัวโคมแม่ลูกกันก่อนเด้อพี่น้อง นี่ครับ เป็นงัวเอฟเด้อครับนี่พี่ เบิ่งครับ ตีเบอร์ให้อย่างดีตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่งครับงัวลูกแรกพี่ลูกเพิ่นเป็นลูกช็อกโกแลตครับ นี่ไว้สามเดือนแล้ว แม่สูงร้อยสามสิบ หัวหลุน แม่ เอฟ หนึ่งครับ เบิ้งครับ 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 งัวฟาร์มอย่างดีครับ ตีเอฟให้อย่างดีคุณนะ ลูกช็อกโกแลตครับไว้สามเดือนที่เด็ดเดอร์ครับโคมแรกครับ เปิดไว้สามหมื่นสามพันครับพี่น้องครับสามหมื่นสามพัน เกรดพรีเมียมครับ เกรดพรีเมียม แม่สูงร้อยสามสิบเพิ่งได้ลูกตัวแรก นี่ แม่เพิ่นเป็นลูกของ วี แอล โลโจครับ หัวหลุนครับ เขาแต่งให้เรียบร้อย เพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับแม่นี่ครับ สูงร้อยสามสิบครับ หนาลึกหนาลึก ได้ความหนาครับ ความสูงบ่เท่าใดดอกครับ สูงร้อยสามสิบ แต่ว่าได้ความหนาครับพี่น้องครับ โคมนี่เปิดไว้สามหมื่นสามพันครับ เดี๋ยวไปไล่ลูกมาให้เบิ่งครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นลูก ช็อกโกแลตครับตัวนี้ครับ ไว้สามเดือนครับ เพศเมียอย่างดี สามหมื่นสามเอาสายง่วงงามบ่ควรพลาดครับ ลูกย่นย่นครับย่นย่นสีเข้มเข้ม เข้มเข้มเลยครับ แดงฉ่ำๆแดงเข้มเข้มหนาเป็นหนาครับ เบิ่งติละครับ บือครับย่านตาสะครับ นมเลี้ยวดี นมสีเต้า เล็บกะงามครับ เล็บกะงาม งัวแนวนี้กะเล็บหญ้าเป็นอยู่เด้อพี่น้องพุ่นนะ เล็บหญ้าเป็นอยู่เด้อครับ เบิ่งครับ ลูกแรกครับ ลูกแรก ให้ลูกเด็ดหลายครับ ลูกมหัศจรรย์แห้ง ลูกช็อกโกแลตพุ่นนะครับ เบิ่งครับ หลังเป็นข้องตาดหลังกว้างดี เพศดำดีครับพุ่นนะเบิ่งครับ โอ้ยสุดยอดครับสามหมื่นสามเอา เปิดราคาเบาๆให้ไปเลยครับ ให้พี่น้องจับต้องได้ใครอยากได้งัวงามครับ ราคานี่จับต้องได้ครับสามหมื่นสามพันเท่านั้น นี่เป็นราคางัวงาม สมัยนี้ครับสามหมื่นสามพัน เอาใครอยากได้งัวงามไปเลี้ยงครับ งามอีหลีทั้งงามทั้งสดทั้งย่นครับ เบิ้งลูกครับ ลูกช็อกโกแลตจนย่นครับย่นเป็นย่นครับสามหมื่นสามเท่านั้น ที่เด็ดครับพิกัดส่งไกลๆในเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เปิดแพงบ่ได้เปิดสูงครับ แม่เป็นงัว เอฟ หนึ่งครับ ตีเอฟให้เรียบร้อย ตีเอฟให้เรียบร้อยครับ โอ้ย สุดยอดอีหลี พูน งัวอ้วนๆพุ่มๆครับ พุ่มๆเลย แข้งขาใหญ่ดี เป็นงัวพุ่มๆครับ เลี้ยงง่ายๆเด้อ นี่ แม่นพี่น้องบ่มักกะบ่าวตึงกะสิเลี้ยงไว้นี่ครับ ตัวนี้ครับ เพราะว่า อาศัย <laughs> คันพี่น้องบ่แบ่งปันก็อาศัยเลี้ยงต่อไปได้ครับ โคมนี้ครับ น่าเลี้ยงอีหลี ลูกกระเด็ดแห้งครับ นี่ ลูกเด็ดแห้ง ลูกช็อกโกแลตครับ สามหมื่นสามครับ สามหมื่นสาม พี่ ใส่เมาหนังให้อย่างดี เขาก็แต่งให้เรียบร้อย โอ้ย เด็ดแห้งครับ ชุดนี้ครับ มีมาเปิดสามชุดนำกันครับ เบิ่งแม่ลูกกันก่อนครับ โอ้ เป็นตาเอาแห้งครับ ชุดนี้ สามหมื่นสามครับ เปิดเบาๆ เปิดถึกๆ แต่ว่าขอส่งไกลๆในเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เปิดกับเปิดถือให้แล้วครับ หาส่งไกลๆเอาครับ ผู้น่ะลูกยังเต่านมเสยครับ ลูกไว้สามเดือน ลูกช็อกโกแลต แม่เป็นลูกของ วี แอล โลโจครับ แม่ครับ เพศดำดีโก้หางใหญ่ นี่ ไผมักงัวพุ่มๆแนวนี้ครับ ตันๆหนาๆแนวนี้ครับ สุดยอด สุดยอด ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบครับแม่ บ่สูงกะสร้างว่าแต่เนื้อหนังดี สีดี คุณนะ ลูกมหัศจรรย์แห้ง ให้ลูกมหัศจรรย์แห้ง พูนลูกแจ็คพอต โอ้ย ลูกช็อกโกแลตครับตัวนี้ครับ พูนนะ สีเข้มๆ สีเข้มๆเลย อยากให้เบิ้งโดนๆแน่ครับ โคมนี่ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ้งเอา งัวงามโดนๆได้จัดมาเถื่อครับ เตี้ยสีทาบท่ามเพิ่นได้ตัวนี้ครับ ที่แรกเพิ่นเปิดแพงหลายครับ เปิดแพงหลายซื้อนำบ่ได้ครับ งวดนี้เพิ่นจำเป็นก็เลยโทรมาหาบ่าวตึงครับ สามหมื่นสามครับพี่น้องครับ นี่คือชุดแรกเป็นงัว ลูกแรก แม่เป็นลูก วี แอล โลโจ ลูกเพิ่นเป็นลูก ช็อกโกแลตครับ ไว้สามเดือน แม่คาดว่าอีกบ่โดนคงสิขึ้นครับ เอามาเบิ่งงัวหลักพันครับวันนี้ครับ นี่งัวหลักพัน เอาเก้าพันครับตัวนี้ครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยเศร้าผลเนี่ยครับตัวนี้ครับ บ่หน่อยนะครับตัวนี้ เอาไปหางัว หลักพันมีอีกแล้วครับพี่น้องครับ คัดสรรมาให้อย่างดี คัดสรรมาให้อย่างดี ตัวนี้เป็นลูกออฟฟอร์ดครับ ปูนเล็บ เล็บงามแข้งขาใหญ่ครับ ลูกออฟฟอร์ดเดอร์ตัวนี้ครับ สีเข้มแน่อาจสิบ่เข้มปานใด แต่ว่าก็เริ่มเข้มมาแน่แล้ว ลูกออฟฟอร์ดครับ สีตามมาที่หลังครับ ลูกออฟฟอร์ด ใส่เมาให้แล้วครับ ตอนมานี่ผูกข้อมาครับ เก้าพันครับตัวนี้ครับ เก้าพัน เก้าพันบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องสูงร้อยสาวพุ่นเด้นี่ โอ้ยเก้าพันสมัยใหญ่แท้ สายเลือด สายเลือดดีอีกต่างหากครับเก้าพันอ้าวโดนๆมีมาเถื่อ สนใจฝ่าวโทรพิกัดขอส่งไกลๆครับ นี่ขอส่งไกลๆเด้ออย่าเกินร้อยโลเด้อ ร้อยโลรูปได้พี่น้อง <laughs> ขายก็ขายถือให้แล้ว ขอไกลๆแน่กันแล้วกัน เอาเก้าพันครับ หางเปเล็บเสียบเลย หางเปเล็บเสียบ โอ้กกหางใหญ่ครับกกหางแมงป่องคนเด่น เก้าพันเพศดำดีเล็บงามดี ลำตัวยาวเหยียดพูนนะ บ่ขี้ไล่ครับหัวตัวละเก้าพัน บ่าวตึงคัดสรรมาให้อย่างดี ปูนนมกะซีเต้า โอ้โพนดีครับ ลำตัวดีหน้าตางาม นี่แม่อีนี่ นี่เบิ่งครับ เบิ่งงัวตัวละเก้าพันพี่น้องสมาพอซื้อเถอะนี่ เอาไปเก็บไว้เด้อ แม่บอกก็เฮ็ดได้ครับตัวนี้ครับแม่บอกก็เฮ็ดได้ สูงร้อยเศร้าแล้ว นี่ย้ำมาย้ำมา เออ พี่ สะโพกใหญ่ๆครับ หน้าตาก็งาม เก้าพันครับลูกออฟฟอร์ดครับ อายุประมาณ เจ็ดเดือนได้ครับตัวนี้ครับประมาณหกเจ็ดเดือนได้แต่ว่าเพิ่นตัวใหญ่ครับแม่ใหญ่เด้อตัวนี้แม่ใหญ่อยู่ เก้าพันเท่านั้นพี่น้องด่วนพิกัดใกล้ๆ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งตัวสุดท้ายครับเป็น งัวทองครับเป็นงัวสาวทองแหลก โอ้อุ่นซ่อนแห้งครับลูกช็อกโกแลตอุ่นซ่อนแห้ง เอามาเบิ้งงัวสาวทองแหลกครับ ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้าครับ สาวทองแรกท้องอยู่ที่สามเดือนตัวท้องเรียบร้อย แดงบ่มีหมองถิ่มแดงบ่มีหมองติ เขาก็บ่มีเขาตุตุ บ่มีเขาตั้งแต่กำเนิดเขาบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้อง เป็นมาตั้งแต่เกิดตัวท้องเรียบร้อยด้วยเครื่องอุลตราซาวด์ครับตัวนี้ครับ สูงร้อยสี่สิบห้าสาวท้องแรกครับเปิดสองหมื่นหนึ่งพันครับ ถูกๆครับสองหมื่นหนึ่งพันสาวท้องแรกประกันท้อง แดงช้ำๆแดงแมงจีนูนคัง แดงอีหลีอีหลอ นี่ หูพอดี หูพอดีเข้าเปลี่ยนให้ใหม่ สองหมื่นหนึ่งพัน ท้องสามเดือน เป็นงัวประกันท้อง เล็บก็งามเล็บงามครับเล็บหน้าเล็บหลังถือว่าโอเค อุ้ยสี สีเม็ดมะขาม สีเม็ดมะขามสุก สุดยอดอีหลีครับชุดนี้ครับ มีมาฝากสามชุด พี่หางเป็นพัวหางสีดำเป็นพัวครับเพศสีดำ สาวทองแรก เนื้อหนังกำลังมา ทองกำลังใหญ่ครับเพิ่งจะทองสามเดือนเอง นี่เบิ้งครับเบิ้งใกล้ๆ สาวทองแรกสองหมื่นหนึ่งพันครับ เอา พิกัด ส่งไกลๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ สองหมื่นหนึ่งพัน งัวดีครับงัวดีตัวนี้งัวดีลำตัวยาวดี นาเลี้ยงครับ นาเลี้ยงอยู่ นี่เออยืนเหยียดยืนเหยียดยืนงามๆยืนงามๆพี่ พูนว่างามอยู่เด้ครับพี่น้องครับ โอ้ยสี สุดยอดอีหลีครับสี สีนี่กินขาด กินขาดทุกตัว สองหมื่นหนึ่งพันงัวทองสามเดือนครับตัวนี้ ตัวนี้ทองสามเดือน ตรวจทองเรียบร้อย สูงร้อยสี่สิบห้าสาวทองแรก หนางาม ตัวนี้ก็เก้าพัน ลูก ออฟฟอร์ดเก้าพัน บ่ขี้ไล่ครับเก้าพันก็ได้ เอาพี่น้องมักชุดใด ฟังรายละเอียดดีๆโทรหาบ่าวตึงได้เลย พิกัดอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ คลิปนี้มีมาฝาก สามชุดนำกันครับ ไปแม่ไปหาแม่แม่อีหละลูกช็อกโกแลต นี่ชุดแรกครับสามหมื่นสามพัน นี่ ลดได้นิดหน่อยครับถ้าไกลกะคุยกันได้อีกที่หนึ่งครับ พี่ สุดยอดสามหมื่นสามพัน ว่างามเปิดถึกๆ พูนตะกี้เจ็ดแปดหมื่นบอยู่ครับโคมนี่ สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลีเอ้าสำหรับคลิปนี้ บ่าวตึงปทุมราชก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ มากะโทรหาลูกหาหลานได้ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับ อยู่ดีมีแห้งสุขหูสุคน อย่าเจ็บอย่าไข้ ลำลำรวยๆ สวัสดีครับ